ต่อมไทรอยด์หรือ thyroid gland จัดว่าเป็นต่อมไร้ท่อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะสำหรับในมนุษย์ ซึ่งจะเป็นต่อมที่อยู่ติดกับบริเวณของกล่องเสียงค่ะ นะคะ มีลักษณะเป็นพูสองพูนะคะ มีลักษณะเป็นพูสองพู และมีเนื้อเยื่อของต่อมพาราไทรอยด์ติดอยู่นะคะ ข้างละ 2 ต่อมค่ะ นี่คือต่อมพาราไทรอยด์นะคะ
ศัลยแพทย์ชาวสวิสนะคะ ชื่อ E. คอกเคอร์ค่ะ ได้ตีพิมพ์ผลที่ได้จากการศึกษาการผ่าตัดต่อมไทรอยด์ของคนไข้จำนวนหนึ่งออกนะคะ หลังการผ่าตัดคนไข้มีอาการผิดปกติก็คืออ่อนเพลียไม่มีแรง เริ่มบวมที่หน้ามือและเท้านะคะ ในที่สุดก็บวมทั้งตัวค่ะ ผิวหนังของคนไข้แห้งและแข็งเป็นสะเก็ดนะคะ สมองเสื่อม หลังจากนั้นจึงมีผู้สนใจศึกษาผลของการตัดต่อมไทรอยด์พบว่าถ้าตัดต่อมไทรอยด์ของสัตว์ทดลองในวัยที่ยังไม่เจริญเต็มที่จะทำให้ลักษณะของสัตว์เตี้ยแคระค่ะ ดังนั้นสิ่งที่น่าสงสัยก็คือต่อมไทรอยด์เกี่ยวข้องกับการเจริญของสัตว์อย่างไรนะคะ ในปี 2438 ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ชื่อแมกนัสเลวีนะคะ ได้นำต่อมไทรอยด์ของแกะมาทำให้แห้งและบดละเอียด แล้วให้คนปกติกิน ปรากฏว่าทำให้อัตราเมตาบอลิซึมของร่างกายสูงขึ้น และในปลายศตวรรษนั้น แพทย์สามารถรักษาคนไข้ที่ไม่สามารถผลิตฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์ได้สำเร็จค่ะ โดยให้คนไข้กินต่อมไทรอยด์ของแกะที่บดละเอียดค่ะ ในปี 2439 นะคะ ซีซีโบมานค่ะ ได้วิเคราะห์เนื้อเยื่อต่างๆของคนพบว่าเซลล์ในต่อมไทรอยด์มีปริมาณไอโอดีนสูงกว่าเซลล์ในส่วนอื่นๆถึง 100 เท่านะคะ ปี 2448 เดวิดมารีนทำการทดลองให้อาหารที่ไม่มีไอโอดีนแก่สัตว์นะคะ ปรากฏว่าสัตว์เหล่านั้นเป็นโรคคอพอก และเมื่อให้อาหารที่มีไอโอดีนบ้างเล็กน้อย สัตว์เหล่านั้นก็หายจากการเป็นโรคคอพอกค่ะ มาเรียนจึงเสนอให้มีการเติมไอโอดีนลงในน้ำดื่ม เพื่อป้องกันการขาดไอโอดีนค่ะ ต้นศตวรรษที่ 20 นะคะ มีผู้สกัดสารเคมีจากต่อมไทรอยด์แล้วก็เรียกสารที่สกัดได้นี้ว่าไทรอกซินค่ะ ซึ่งมีไอโอดีนเป็นองค์ประกอบนะคะ และพบว่าแหล่งที่สร้างไทรอกซินในต่อมไทรอยด์ก็คือกลุ่มเซลล์จำนวนมากค่ะ ตามที่เห็นในภาพนี้นะคะ โดยแต่ละกลุ่มเซลล์เนี่ยจะมีเซลล์ที่มีความหนาเพียงชั้นเดียว นักเรียนสามารถดูได้ในภาพนี้นะคะ จะเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น เซลล์จะมีความหนาเพียงชั้นเดียว แล้วก็มีช่องตรงกลางนะคะ เราเรียกกลุ่มเซลล์นี้ว่า thyroid follicle หรือเรียกว่า TC นะคะ จะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนไทรอกซินค่ะ แล้วก็ปล่อยเข้าสู่ระบบหมุนเวียนเลือดต่อไปนะคะ
ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือที่เรียกว่าเซลล์ parafollicular หรือเซลล์ C นะคะ จะเป็นตำแหน่งที่สร้างฮอร์โมนแคลซิโทนินค่ะ ก็คือตรงบริเวณ ที่เป็นรอยต่อระหว่างกลุ่มเซลล์ของไทรอยด์ follicle นะคะ ครูแรงเงาให้เป็นสีม่วงๆตรงนี้นะ คะ นี่คือตำแหน่งที่เรียกว่าเซลล์ parafollicular หรือเซลล์ C ค่ะ ซึ่งจะสร้างฮอร์โมนแคลซิโทนิน ดังนั้นก็สรุปได้ว่าที่ต่อมไทรอยด์เนี่ยจะมีการสร้างฮอร์โมน 2 ชนิดนะคะ ก็คือ 1 ฮอร์โมนไทรอกซิน และ 2 คือฮอร์โมนแคลซิโทนินค่ะ ผลของไทรอกซินนะคะ คือไทรอกซินเนี่ยจะทำงานเกี่ยวกับการควบคุมอัตราเมตาบอลิซึมของร่างกาย ก็คือในเรื่องของการเจริญเติบโตของร่างกายโดยเฉพาะการเจริญของสมองนะคะ ถ้าต่อมไทรอยด์บกพร่อง นั่นก็หมายความว่าการสร้างไทรอกซินก็ต้องขาดไปด้วยใช่ไหมคะ ก็ต้องขาดไทรอกซินด้วย ซึ่งพบว่าในเด็กเนี่ยนะคะ ในเด็กจะมีผลในให้พัฒนาการทางร่างกายและสมองเนี่ยด้อยลงนะคะ ทำให้ร่างกายเตี้ยแคระ แขนขาสั้น ผิวหยาบแห้ง ผมบาง การเจริญเติบโตช้ากว่าปกติ แล้วก็ปัญญาอ่อนด้วยนะคะ เรียกกลุ่มอาการนี้ว่าเครทินิซึมค่ะ สำหรับในผู้ใหญ่นะคะ การขาดฮอร์โมนไทรอกซิน จะทำให้มีอาการเหนื่อยง่าย น้ำหนักเพิ่มนะคะ มีอาการอ่อนเพลียเฉื่อยชา อ้วนฉุนะคะ ทนความหนาวไม่ได้ค่ะ กล้ามเนื้อจะอ่อนแรง ผมและผิวหนังจะแห้ง หัวใจโต ร่างกายอ่อนแอติดเชื้อง่ายนะคะ ผิวหนังแห้งตกสะเก็ด มีอาการซึมเฉื่อยชาความจำเสื่อม ซึ่งเราจะเรียก กลุ่มอาการนี้ว่ามิกซิดิมาค่ะ นะคะ สำหรับคนที่เป็นโรคคอพอกนะคะ ที่เกิดจากการขาดไอโอดีน คือถ้าขาดไอโอดีนก็แน่นอนว่าทำให้เราขาดไทรอกซินด้วยนะคะ ก็จะมีอาการเหมือนกับมิกซิดิมาค่ะ แต่จะมีลักษณะคอโตด้วย ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นคอพอกนะคะ เนื่องมาจากว่า เมื่อต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนี่ยนะคะ หลั่งฮอร์โมน TSH นะคะ ซึ่งต่อมไทรอยด์จะถูกกระตุ้นโดย TSH ที่หลั่งออกมาจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า มากระตุ้นที่ต่อมไทรอยด์มากเกินไป โดยที่ต่อมนี้ก็ไม่สามารถสร้างไทรอกซินออกไปยับยั้งการหลั่ง TSH จากต่อมใต้สมองได้นะคะ ก็เลยทำให้ต่อมไทรอยด์เนี่ยขยายขนาดผิดปกติทำให้ต่อมมันโตขึ้น ก็เรียกว่าเป็นคอพอกค่ะ อย่างดูในภาพนี้นะคะ สรุปกันอีกรอบหนึ่งก็คือฮอร์โมน ที่สร้างออกมาจากไฮโพทาลามัสนะคะ จะมี การสร้างฮอร์โมนออกมาจากไฮโพทาลามัสเพื่อมากระตุ้นที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้านะคะ ในส่วนตรงนี้เราเรียกว่า TRH นะคะ TRH หรือตัวเต็มก็คือ Thyrotropin Thyrotropin Releasing Hormone ค่ะนะคะ หรือเรียกย่อๆว่า TRH จากไฮโพทาลามัสนะคะ จะมากระตุ้นที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้าให้มีการสร้างฮอร์โมน TSH นะคะ ซึ่ง TSH จะทำหน้าที่ควบคุมที่ต่อมไทรอยด์ให้ต่อมไทรอยด์หลั่งฮอร์โมนตามปกติ ต่อมไทรอยด์ก็เลย สร้างฮอร์โมนไทรอกซินขึ้นมานะคะ ทีนี้ถ้าไทรอกซินที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็จะเกิดการกระตุ้นย้อนกลับ มาที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้า นะคะ ว่ามีการสร้างฮอร์โมนเกิดขึ้นแล้ว TSH ก็จะหยุดสร้าง แล้วก็มีการส่งมาอีกที่หนึ่งก็คือที่ไฮโพทาลามัส แจ้งให้ทราบว่ามีการสร้างฮอร์โมนไทรอกซินแล้วนะคะ ไฮโพทาลามัสก็จะหยุดการหลั่งฮอร์โมน TRH เพื่อไปกระตุ้น ที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้าต่อไปนะคะ ทีนี้ในกรณีที่เราเป็นคอพอกก็คือ เมื่อ TRH มีการกระตุ้นที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้าแล้ว ต่อมใต้สมองส่วนหน้าก็จะหลั่งฮอร์โมน TSH นะคะ TSH ก็ไปกระตุ้นที่ต่อมไทรอยด์ แต่ปรากฏว่าที่ต่อมไทรอยด์นั้น เป็นยังไงคะ ไม่สร้างฮอร์โมนไทรอกซินค่ะ ไม่สร้างฮอร์โมนไทรอกซิน เพราะว่าขาดไอโอดีน ดังนั้นจึงไม่มีการกระตุ้นย้อนกลับคืนไป นะคะ ที่ไฮโพทาลามัสเมื่อไม่มีการกระตุ้นย้อนกลับ ก็จะส่ง TRH เพื่อมากระตุ้นที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมใต้สมองส่วนหน้าก็หลั่งฮอร์โมน TSH มากระตุ้นที่ต่อมไทรอยด์ แต่สุดท้ายต่อมไทรอยด์ก็ยังไม่สร้างอีกค่ะ ยังไม่สร้างก็จะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำเรื่อยๆนะคะ เกิดซ้ำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งทำให้ต่อมไทรอยด์เนี่ยขยายขนาดจนผิดปกตินะคะ ที่เราเรียกว่าเป็นคอพอกค่ะ สำหรับในกรณีที่ต่อมไทรอยด์ทำงานมากเกินไปนะคะ ก็คือจะมีการปล่อยฮอร์โมนไทรอกซินออกมาจนมากเกิน ก็จะมีผล ที่มีอาการตรงข้ามกับมิกซิดีมา นะคะ ก็คือเมตาบอลิซึมของร่างกายในคนกลุ่มนี้จะสูง นะคะ แล้วก็ซึ่งหมายความว่าอย่างเช่น ถ้ากินจุกินเยอะๆ แต่ว่าร่างกายก็จะยังผอมอยู่นะคะ มีการเคลื่อนไหวเร็ว อารมณ์ฉุนเฉียว นะคะ แล้วก็ลักษณะทางกายภาพที่เรามองเห็นก็คือต่อมที่บริเวณคอของเขาเนี่ยนะคะ ที่ต่อมไทรอยด์ก็จะมีลักษณะ พองโต เล็กน้อย ไม่เท่ากับกลุ่มที่เรียกว่าเป็นคอพอกธรรมดานะคะ กลุ่มนี้เราเรียกว่าเป็นคอพอกเป็นพิษค่ะ และมีอาการร่วมด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะตาโปนนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดเจน นะคะ ตาโปน ซึ่งอาจจะรักษาได้โดยการให้คนไข้กินยาที่ยับยั้งการสร้างฮอร์โมน หรือการผ่าตัดเอาบางส่วนของต่อมออกนะคะ หรือให้กินสารไอโอดีนที่เป็นกัมมันตภาพรังสีเพื่อทำลายเนื้อเยื่อบางส่วนของต่อมออกไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ไทรอกซินยังสามารถกระตุ้นเมตามอร์โฟซิสของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกได้นะคะ โดยมีผู้ที่ศึกษาผลของไทรอกซินกับการเกิดเมตามอร์โฟซิสของกบนะคะ เมตามอร์โฟซิสก็คือกระบวนการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสิ่งมีชีวิตนะคะ ในตรงนี้ก็จะเป็นภาพแสดงการศึกษาของกบ ปรากฏว่าถ้าระดับไทรอกซินที่เป็นปกติ กบก็จะเกิดเมตามอร์โฟซิสตามปกติเลยค่ะ ก็จากลูกอ๊อดนะคะ ก็เริ่มมีขางอกยาวออกมานะคะ แล้วก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งมีรูปร่างลักษณะเป็นกบตัวเต็มวัยนะคะ กรณีที่ได้รับไทรอกซินมากเกินไปค่ะ ถ้ามากเกินไปเนี่ยจะทำให้พัฒนาการของกบนั้นเร็วมากนะคะ จากลูกอ๊อด แป๊บเดียวค่ะ เร็วมากกลายเป็นตัวเต็มวัย แต่ลักษณะของกบที่ได้ก็จะตัวเล็กกว่าแบบที่ไทรอกซินเป็นปกติ นะคะ ถ้าตัดต่อมไทรอยด์ออก กรณีตัดต่อมไทรอยด์ออกจะไม่เกิดเมตามอร์โฟซิสเลย คือยังคงเป็นลูกอ๊อดอยู่นะคะ เมื่อเติบโตระยะเวลาผ่านไปอีก ก็ยังคงเป็นลูกอ๊อดอยู่นะคะ แต่เราอาจจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่สามารถจะเปลี่ยนรูปร่างเป็นกบตัวเต็มวัยได้ค่ะ
ฮอร์โมนตัวที่2นะคะก็คือแคลซิโทนินค่ะ เป็นฮอร์โมนอีกชนิดหนึ่งที่สร้างมาจากต่อมไทรอยด์แต่สร้างจากกลุ่มเซลล์ที่มีต้นกำเนิดต่างจากไทรอยด์ฟอลลิเคิลนะคะ ที่เราเรียกว่าเซลล์ C
นะคะ ที่เราเรียกว่าเซลล์ C หรือ parafollicular ค่ะ ซึ่งอยู่ระหว่าง follicle ตามภาพก่อนหน้านี้ที่ได้ดูกันไปแล้วนะคะ โดยการทำหน้าที่ของแคลซิโทนินนี่คือจะลดระดับแคลเซียมในเลือดให้สู่ระดับปกติค่ะ แสดงว่าตอนนี้แคลเซียมในเลือดอยู่ในระดับที่สูงนะคะ แคลซิโทนินจึงต้องมาทำหน้าที่ในการลดแคลเซียมค่ะ ด้วยวิธีการดังนี้คือ 1. เพิ่มการสะสมแคลเซียมที่กระดูก นะคะ โดยดึงแคลเซียมออกจากในหลอดเลือดมาสะสมไว้ที่กระดูกแทนนะคะ 2 คือลดการดูดกลับแคลเซียมที่ท่อไตฝอย แคลเซียมที่ปนไปกับน้ำปัสสาวะแล้วก็ปล่อยออกไปเลยค่ะ จะไม่มีการดูดกลับคืนมา หรือลดการดูดกลับให้น้อยลงนั่นเองนะคะ และ 3 ก็คือลดการดูดซึมแคลเซียมที่ลำไส้ เพราะเมื่อลำไส้มีการดูดแคลเซียมกลับคืนมา ก็จะทำให้กลับเข้าสู่ระบบหลอดเลือดอีกเช่นเดิมนะคะ ซึ่งฮอร์โมนแคลซิโทนินนี้จะทำงานร่วมกับฮอร์โมนจากต่อมพาราไทรอยด์นะคะ ซึ่งจะได้พูดถึงในลำดับต่อไปนะคะ แล้วก็วิตามินดีด้วยค่ะ ภาพนี้ก็จะสรุปการทำงานนะคะ คือเมื่อระดับแคลเซียมในเลือดสูง จะเกิดการกระตุ้นที่ต่อมไทรอยด์ให้มีการหลั่งฮอร์โมนแคลซิโทนินนะคะ ซึ่งก็จะทำหน้าที่ 3 ประการอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ จนกระทั่งตอนนี้ระดับของแคลเซียมที่อยู่ในเลือดลดระดับลงอยู่ในระดับที่เป็นปกตินะคะ ก็จะเกิดการกระตุ้นย้อนกลับค่ะ มาที่ต่อมไทรอยด์เพื่อให้มีการหยุดสร้างแคลซิโทนินค่ะ ที่ต่อมพาราไทรอยด์นะคะ ที่ต่อมพาราไทรอยด์จะมีการสร้างพาราไทรอยด์ฮอร์โมน หรือเรียกว่าพาราทอร์โมนค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า PTH นะคะ ต่อมนี้มีความสำคัญในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ เป็นต่อมไร้ท่อที่จำเป็นขาดไม่ได้เลยนะคะ ฮอร์โมนจากต่อมนี้มีหน้าที่สำคัญก็คือ ควบคุมสมดุลของแคลเซียมในเลือดให้คงที่ค่ะ โดยมีผลสำคัญต่ออวัยวะ 3 แห่งนะคะ ก็คือผลต่อกระดูกค่ะ ผลต่อกระดูกช่วยเพิ่มอัตราการสลายแคลเซียมและฟอสฟอรัสที่กระดูกนะคะ อย่างที่2ค่ะ ก็คือผลต่อไตนะคะ คือจะช่วยเพิ่มการดูดกลับแคลเซียมที่ท่อหน่วยไตค่ะ แต่จะกระตุ้นการขับฟอสเฟตออกทางปัสสาวะนะคะ และ 3 ค่ะ ผลต่อทางเดินอาหาร คือช่วยเร่งอัตราการดูดซึมของแคลเซียมเข้าสู่ลำไส้นะคะ การทำงานของ PTH เนี่ยจะมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะคะ เมื่อทำงานร่วมกับวิตามิน D นะคะ ทีนี้ถ้าต่อมนี้สร้างพาราทอร์โมนได้น้อยกว่าปกติ หรือเกิดการขาดพาราทอร์โมนหรือ PTH เนี่ยนะคะ จะทำให้การดูดกลับแคลเซียมที่ท่อหน่วยไต และการสลายแคลเซียมจากกระดูกน้อยลงนะคะ ก็คือระดับแคลเซียมในเลือดจะต่ำกว่าปกตินั่นเอง ทำให้กล้ามเนื้อเกิดอาการเกร็งและชักกระตุกนะคะ การบีบตัวของหัวใจอ่อนลง หัวใจเต้นผิดปกติ ซึ่งอาจทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ อาการดังกล่าวนี้นะคะ สามารถรักษาได้ด้วยการให้ฮอร์โมนชนิดนี้ พร้อมกับวิตามินดีค่ะ ถ้าต่อมนี้สร้างฮอร์โมนมากเกินไปล่ะนะคะ ถ้ามากเกินไปจะมีการสลายแคลเซียมจากฟันแล้วก็กระดูกนะคะ มายังกระแสเลือด ทำให้แคลเซียมในเลือดสูงนะคะ ก็ทำให้กระดูกของเราเนี่ยบาง ฟันผุและหักง่าย หรือเรียกว่าอาจจะเป็นโรคกระดูกพรุนเลยก็ได้นะคะ การทำงานของต่อมพาราไทรอยด์ในการควบคุมสมดุลของแคลเซียมจะทำงานร่วมกับต่อมไทรอยด์นะคะ อธิบายได้ตามภาพนี้คือ เมื่อแคลเซียมในเลือดสูงเนี่ย ต่อมที่ทำงานคือต่อมไทรอยด์นะคะ โดยการผลิตฮอร์โมนแคลซิโทนิน เพื่อทำอะไรคะ เพื่อลดระดับแคลเซียมในเลือดนั่นเอง แต่ถ้าระดับแคลเซียมในเลือดต่ำ ต่อมพาราไทรอยด์ก็จะเข้ามาทำหน้าที่แทน โดยการผลิตฮอร์โมนพาราทอร์โมนหรือ PTH นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มระดับของแคลเซียมในเลือดค่ะ